ครับ
เท่าไหร่มันถึงจะพอ ก็ตอบยากใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องสักเล็กน้อย อะไรอย่างเงี้ยก็รบกวนจ่ายค่าสมาชิกรายปี
อืม
ซึ่งปีละ สามร้อยบาทมี
อ๋อ
หก เล่ม
อืมครับ
ค่ะ ก็เก็บตังมาเป็นค่า production ค่าส่งไปรษณีย์เราไม่ได้อยากรู้จากการขายเล่มๆแบบนั้นค่ะ
อืม ครับเท่าที่ดูก็เนื้อหาค่อนข้างจะแน่นนะฮะ
ก็กึ่งวิชาการแต่ว่าพยายามจะให้กองเนี่ยเขียนให้มันเป็นภาษาบ้าน
ก็ เพื่อให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ๆจริงๆคุณอ่านของเราอ่ะเข้าใจอยู่แล้ว
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เราเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วอืม
แต่ไม่อยากให้เบื่อ ไม่อยากให้เบื่อมันแล้วก็ที่สำคัญคือเราเน้น feedback ด้วยอะค่ะ
อ่า
เราก็จะบอกว่า อ่าชอบไหมคะ ชอบไม่ชอบ อยากได้อะไร ต้องการให้เราหาข้อมูลแบบไหน ส่งแบบสอบถามนี้กลับมา
ครับ
นะคะ แล้วเราก็จะเอาแบบสอบถามพวกนี้มาปรับปรุงหนังสือเราให้ตรงใจผู้อ่านมากขึ้น
อืม
นะคะ ทั้งนี้คนที่ส่งกลับมาก็ไม่เสียเวลาเปล่าเราก็ให้ของที่ระลึกด้วย
อ๋อเนี่ยก็จะเป็นแบบสอบถามอยู่
ใช
จะแนบไปด้ว่ยในเล่มทุกเล่ม
จริงๆแล้วตัวนิตยสารเนี่ย
นะ
สิ่งที่มันจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ย มันคือ database ที่ดี คือผู้อ่านที่ดี หมายความว่าผู้อ่านตรงกับเนื้อหา
ครับ อืม
แล้วคนลงโฆษณาก็จะเข้ามานะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณได้เจอ Innolab แล้วคุณสมัครเข้ามา ก็ใช้แบบสมัครตามนี้แต่อีกทางหนึ่งที่เราจะทำให้ที่จะทำให้เราเนี่ยได้พบกับผู้อ่านโดยตรงคือการออกงาน
อืม
exhibition ต่างๆไปออกนิทรรศการหรือว่าจัดสัมมนาร่วมกับทางคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ
อืมครับ
อย่างที่ผ่านมาเราก็ไปออกงาน ProPack ก็ในงาน ProPack เนี่ยมันจะมีส่วนงานเล็กๆที่ชื่อว่า Lab and Test Asia นะคะเราก็ไปออกบูธที่นั่นเพื่อจะได้พบกับผู้อ่านโดยตรงนะคะ
ครับ
เขาได้บอกเราได้ทันทีว่าชอบไม่ชอบอย่างไร แล้วก็คนที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นเราในงานนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น directory ที่เราลง ad กับทางงาน
ครับ
นะคะ ซึ่งเราก็ได้รับเสียงค่อนข้างดีจากงานนี้
อืม
ประมาณนั้นนะคะ แล้วในเดือนกันยายนนี้เราก็มี exhibition มากมายที่เราไปออกค่ะ เพื่อให้ทำ Innolab ให้ตรงใจทั้งคนลงโฆษณาแล้วก็ผู้อ่านค่ะ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะว่า
ค่ะ
เนื้อหาต่างๆเนี่ยเราได้มาจากไหนครับ
เนื้อหาของ Innolab ได้มาจาก สาม ส่วน
ครับ
นะคะ ส่วนแรกเลยคือบรรณาธิการกับกองบรรณาธิการช่วยกันเรียบเรียงเองส่วนที่สองนะคะได้รับการเเขาเรียกว่า
ครับ
contribute จาก อาจารย์ที่มีความสามารถในด้านนั้นๆ แล้วส่วนที่สามเนี่ยมาจากซัพพลายเออร์
อืม
นะคะ เราก็ต้องยอมรับนะว่าคนที่เขารู้เทคนิควิธีทดสอบใหม่ๆ มันก็ต้องเป็นคนขายเครื่องอะ
อืมครับ
ใช่ไหมทั้งนี้เราก็ต้องให้เขาร่วมนำเสนอบทความเทคนิคใหม่ๆเหล่านี้กับเรา โดยที่จะต้องเป็นบทความกลางๆ ไม่มีชื่อทางการค้า ไม่มีเครื่องหมายการค้าใดๆ เพื่อให้ความรู้กับผู้อ่านของเรา ส่วนที่จะบอกว่าเครื่องใครดีไม่ดีวิธีการไหนดีไม่ดี อันนี้ต้องมาอยู่ในส่วนของโฆษณา ซึ่งเราจะแยกชัดเจน
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผลงานของของของมจธเราเป็นไงบ้างฮะ
ผลงานของมจธเนี่ยจะถูกนำเสนอในรูปแบบของงานวิจัยที่ถูก rewrite ใหม่ให้อ่านสนุกมากขึ้น
อืมครับ
ค่ะ ซึ่งงานวิจัยนั้นก็จะต้องตอบโจทย์อุตสาหกรรมอาหารยาและเครื่องสำอางเช่นกัน
ครับซึ่งมีมาลงไหมมี
ค่ะ ณตอนนี้ยังไม่มีแต่เล่มหน้าจะมี
อ่า
ค่ะเล่มหน้าเนี่ยเราจะได้รับการได้รับเกียรติจากอาจารย์ประเวศ ตุ้ยเต็มวงศ์
ครับ
นะคะซึ่งเป็นอาจารย์จากคณะ วิทยาศาสตร์
ครับ
นะคะภาควิชาจุลชีววิทยาเช่นกันนะคะอาจารย์จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ investigative microbiology
ครับ
บอกได้แค่นี้ที่เหลือต้องตามอ่านใน
เออ
Innolab ฉบับต่อไป
เอา ต้องตามอ่านในเล่มหน้านะครับ
ใช่ค่ะทาง Media Matter และ Innolab เองนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเทคโนโลยี เอส เอ็ม อี มากนะคะโดยเฉพาะอาจารย์นพดลเจียมสวัสดิ์นะคะที่ได้ให้คำปรึกษาในการก่อตั้งบริษัทแล้วก็จัดทำ Innolab ขึ้นมาให้เป็นเล่ม แล้วก็สำหรับ เอส เอ็ม อี ท่านใดนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจด้าน ผลิตผลิตภัณฑ์หรือว่าอื่นๆนะคะสามารถติดต่อเข้าไปที่มหาวิทยาลัยได้นะคะและสำหรับท่านที่ต้องการพัฒนา process หรือพัฒนา product นะคะในอุตสาหกรรมก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ไทเทคของบางมดได้เช่นกัน ค่ะ และสำหรับผู้ที่กำลังจะดำเนินธุรกิจนะคะหรือว่าจะทำหรือท่านที่ทำงานปกติอยู่แล้วในทุกวันนี้นะคะ ทางพี่เองก็อยากจะขอแนะนำว่า ให้จริงจังตั้งใจและเป็นคนดีมันจะต้องทำได้ค่ะพี่เชื่อ
วันนี้นะฮะก็ เราก็ได้รู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ Innolab นะฮะในรายการเปิดเลนส์มองบ้านมจธนะครับซึ่งถือได้ว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะฮะก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยรายการ เปิดเลนส์มองบ้านมจธก็หมดเวลาลงแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูนามากๆเลยครับที่มาให้ความรู้แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ
Innolab ในวันนี้ครับก็
ค่ะขอบยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
Red, I'm spinning round. Felt her lips on my neck and her voice in my ear, like I missed you.